สวัสดีครับเบิร์ต
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้อเบิร์ตทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งรับขนย้ายเครื่องจักรทั่วราชอาณาจักร
อ๋อเป็นเครื่องจักรใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่เครื่องจักรใหญ่ที่ผลิต อุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่าง
คือเครื่องจักรโรงงาน
ครับโรงงาน
หนักเลยนะครับ แล้วอเบิร์ตช่วยเล่าประวัติคร่าวๆของธุรกิจของอเบิร์ตได้ไหมครับ
ก่อนที่จะมาเป็นหจกบริการขนส่งนี้ ผมก็ดำเนินชีวิตมา ทำเป็นลูกจ้างเขามาก่อน นะเป็นลูกจ้างเขามาก่อนเป็นลูกน้องเขา
อืมครับ
ทำงานเกี่ยวกับย้ายเครื่องจักรนี่แหละ เป็นลูกน้องเข้ามาประมาณ7 ปี พอได้7 ปีเรามีความรู้พอที่จะแยกตัวมาได้เราก็ขอแยกตัวมาทำ ห้างหุ้นส่วนของเราเอง
อ๋อ
หาลูกค้าเองอะไรเอง
คือแต่คือสมัยตอนยังเป็นลูกน้องนี่คือก็ถือทำงานในธุรกิจแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ทำธุรกิจแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อแล้วก็
พอเรามีความรู้ความอะไรขึ้นพอ งานการเราเข้าหลักรู้ลูกค้ารู้จักลูกค้าบ้างแล้วก็ ขอแยกจากเถ้าแก่เก่า
ครับ
มาเถ้าแก่เก่าเขาอนุญาตส่งเสริมให้เรามาทำ
อืมแล้วเปิดเป็นของตัวเองเลย
นะครับ ก็มาเปิดเป็นของตัวเองก็เริ่มรับ มีรถอยู่ สองคันก่อนอยู่ก็เถ้าแก่เก่าเถ้าแก่เก่าเขาให้ซื้อรถ มาวิ่งร่วมกับเขาสองคันรถบรรทุกสองคัน
ครับ
พอแยกมาแล้วก็มีรถบรรทุกอยู่สองคัน แล้วก็พอแยกมาลูกน้องเก่าเถ้าแก่เก่าตามเรามาด้วยประมาณ10 กว่าคน
อ
ตามมาอืยู่ด้วยกันก็เริ่มทำงาน
ม
วันแรกออกมาก็ได้งานทำเลยลูกค้าโทรไปหาลูกค้าเก่าๆเขาก็สนับสนุนเราให้งานทำมาตลอด
อ๋อครับคือได้ลูกค้าเก่าที่เคยทำงานมาด้วยกันด้วย
ใช่ที่ รู้จักแล้ว
ครับ
เราก็โทรไปบอกเขาว่าของานเขาก็สนับสนุนเรามา เผอิญเถ้าแก่เก่าที่เถ้าแก่คนเก่าก็สนับสนุนเราด้วย
อืม
คืออนุญาตให้เราโทรหาลูกค้าได้
ครับ
อืม ก็เขาก็สนับสนุนมาตลอด <coughs> ก็เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี แยกออกเถ้าแก่เก่ามาประมาณปี 2539 ประมาณ39ก็เริ่มทำไปเรื่อยๆจนธุรกิจก็ มาประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
อืม
ตอนนี้ก็มี ลูกค้าอยู่ก็เป็นลูกค้าหมุนเวียนนะฮะ
ครับ
คือจะไม่ที่ประจำอยู่ก็มีประจำ คือหมุนเวียนไปก็มีหมุนเวียน ทำงานแบบบริการแบบปากต่อปาก
ครับปากต่อปาก
ครั้ง ครั้งแรกก็แค่ปากต่อปากคือผมสมมติว่าผมทำบริการให้คุณคุณประทับใจผมคุณก็มาแนะนำเพื่อนให้มาใช้บริการผม
ครับ
อย่างนี้ครับ
อ๋อโอเคครับครับขอบคุณครับ
แบบนี้ครับ
อ่ะโอเคครับแล้วอย่างนี้กลุ่มเป้าหมายหลักที่มาใช้บริการเนี่ยครับเป็นเขาเป็นใครมาจากไหนบ้างครับ
คือกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยคือผมให้บริการที่เป็นกันเองกับลูกค้าทุกคน นะครับ
ครับ
คือจะใช้นำบัตรแจกมั่ง แล้วก็ปากส่วนใหญ่จะมาปากต่อปากเพื่อนเพื่อนแนะนำกันไป
อืมคือรู้จักผ่านเพื่อนๆกันคนรู้จัก
ต่อไปเรื่อยๆ ครับ อ่า ครับครับ
ก็มีทั้ง
จากโรงงานนี้โรงงานนี้ก็แนะนำโรงงานเพื่อนมาให้ใช้บริการนี้บอกบริการเขาดีนะอะไรรับผิดชอบทุกอย่าง
ครับ อ๋อ ครับ
จะเป็น ทำเครื่องเขาเสียหายเราก็รับผิดชอบดูแลให้เขา นะครับ
อืม
พนักงานทำงานไม่ดีเขาโทรมาบอกเราก็แก้ไขไปหาไปคุยกับเขา
ครับ การดูแลลูกค้าไปเลย
ครับเป็นดูแลลูกค้าและให้ลูกค้ารู้จักเราด้วย
ครับ
ว่าเป็นยังไง
แล้วอย่างนี้มีเวลาทำงานเนี่ยมีอุปสรรคอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคสำคัญเลยในการทำงานบ้างไหมครับ
มีมันมีมั่งแต่ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
มันจะมีเรื่องไม่ตรงเวลา คือเครื่องมือ
ของลูกน้องเราหรือไงครับ
บางครั้งก็ลูกน้องเราบางครั้งก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไก
ครับ
บางครั้งไปแล้วออกงานไปแล้วเครื่องรถเสียบ้างไปไม่ถึงลูกค้าตามกำหนดบ้าง ก็มีเราก็ต้องโทรแจ้งลูกค้าว่ามันเกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะรถไปไม่ได้ต้องรอหน่อยชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมง
ส่วนใหญ่ก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ
ครับเหตุสุดวิสัยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นอุปสรรคและอีกอย่างเราใช้เครื่องมือหนักอย่างเงี้ยสมมติไปจ้างเครนใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขามาไม่ตรงเวลา
ครับ
มันก็เป็นอุปสรรค
อืมใช่เพราะว่าเราก็ทำต้องทำงานกับเขานะ
ใช่ใช่มันต้องโคกันหลายเจ้าเพราะเราไม่สามารถที่จะจัดหาเครื่องมือโดยทั้งหมดได้ในบริษัทเรา
ใช่ครับ ครับ
มันก็ต้อง มีพรรคพวกที่จะโคกัน อย่างระบบไฟก็มีบริษัทช่วยเรา
อืม
นะก่อสร้าง ก็ทำงานโคกันเราก็มีพรรคพวกว่า บริษัทขนส่งรถเราเล็กไปมีรถใหญ่กว่านี้เราก็ติดต่ออีกบริษัทหนึ่งมา
ครับ
มันโคกันไปเรื่อยๆ
อืมแล้วอย่างนี้พอเวลามีปัญหาอย่างเงี้ยครับสมมติลูกน้องเราไปไม่สามารถไปได้ตรงเวลาอย่างเงี้ยเรามีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างครับ
พอลูกน้องจะโทรมาบอกว่าไปไม่ถึงนะตอนนี้ ถ้า
ครับ
นัดลูกค้า8 โมงแต่ไปไม่ถึงเขาจะโทรแจ้งมาหาผมผมก็รีบโทรไปหาลูกค้าบอกว่าตอนนี้เกิดอุปสรรคนิดหน่อยไปไม่ทันเวลานะ
ครับ
ขอเวลาสักหน่อยเพราะรถบรรทุกมันมีเวลาจำกัดวิ่ง
ครับ
ใช่ไหม6 โมงเช้าเนี่ยวิ่งไม่ได้ตั้งแต่ตี 5เอ้ยตั้งแต่2 ทุ่มขึ้นไปเนี่ย
ครับ
วิ่งไม่ได้วิ่งได้แต่ระยะตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยเขาจะห้ามรถบรรทุกเนี่ย6 โมงปุ๊บเนี่ยให้หยุดวิ่งเลย
อ๋อหยุดวิ่งทันที
ให้หยุดวิ่งไปวิ่งได้อีกทีประมาณ9 โมง
ฮะ
ตอนนี้ถ้าเรานัดลูกค้า8 โมงเนี่ยเราจะออกจากไซต์งานเนี่ยประมาณตี 5ต้องออก
อืม
ว่าให้ถึงลูกค้าได้ก่อน6 โมง
ครับ
ถ้าเกิดลูกค้าไปไม่ถึงลูกค้าก่อน6 โมงเนี่ยรถมันติดเวลากลางทาง
ก็เป็นปัญหาเลย
ก็เป็นปัญหาแล้วก็ต้องโทรแจ้งลูกค้าก่อน
ก็ต้องเคลียร์กันอะไรก่อนอะไรกันก็ว่าไป
เคลียร์กันก่อนส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหา
ครับ
จะเคลียร์กันรอบเลย
ว่าเราจะเตรียมพร้อมก่อนดีกว่าเนาะการไปแก้
ก็ ใช่ครับไม่ใช่ว่าเขาโทรมาตามว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่มาอะไรเงี้ยเราลูกน้องจะแจ้งว่าไปไม่ถึงนะ
ฮะ ครับ
เราก็พอประมาณสัก8 โมงนี่โรงงานก็เปิดแล้วก็โทรไปเลย
ครับผม
ว่าไปไม่ถึง
นี่ผลตอบรับที่ได้ก็โอเค
โอเคครับ
ดีเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็ดูแลลูกค้แบบเต็มที่เนาะ
ครับ แล้วอย่างบริการ บางทีย้ายสั่งเราเขาสั่งให้เราไปย้ายเครื่องตัวเดียวเนี่ยเราย้ายไปเสร็จแต่ลูกค้าบอกให้ตรงนี้ขยับตัวนี้ไม่นิดนึงสักเมตร2
ครับ
เมตรเราก็บริการให้ลูกค้าคือไม่คิดสตางค์
ครับก็เป็นการช่วยเหลือกันเนาะเป็นน้ำใจช่วยกัน
ช่วยเหลือกัน ครับครับครับผม
นะแล้วอย่างนี้ ลูกค้าเก่าที่เขาเคยใช้เรามานานแล้วเงี้ยเรามีการดูแลลูกค้าเก่ายังไงบ้างครับ
ก็ดูแลก็คุยติดต่อกันตลอดประสานงานกันตลอด
อืม
มีอะไรที่ให้ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันตลอดอย่างว่ามีงานบุญงานกุศลอะไรก็จะติดต่อกันมาก็จะช่วยกันมีพระป่ากฐิน
ฮะ อืมเป็นการแบบ keep contact กันเนาะ
ครับครับผม
ครับแล้วก็ แล้วอย่างนี้ปัจจุบันมีกลยุทธ์ในการหาลูกค้าใหม่ๆยังไงบ้างครับถึงคนที่เราไม่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าใหม่นี้เราไม่ต้องหาเพราะงานมันเต็มมือ
อืมครับ อ๋อทุกวันนี้ก็
ครับ
แน่นแล้วใช่ไหมครับ
ครับแน่นแล้ว เพราะมันติดปัญหาอยู่อย่างคือตอนนี้แรงงานนี่หายาก
อืม แรงงานที่จะ
อ่า
มาเป็นลูกน้องเราใช่ไหมครับ
ใช่หายากเพราะงานเป็นงานหนึ่งงานเสี่ยงงานอันตราย งานไม่มีกำหนดเวลาที่จะเลิก
อืม
คืองานไม่ใช่ว่าทำ8 โมงปุ๊บแล้ว5 โมงเย็นเลิก
อืมครับมันไม่ใช่งานออฟฟิศเนาะ
มันไม่ใช่งานออฟฟิศคืองานรับเหมา
ครับ
คืองานเรานี่พนักงานต้องตื่นตั้งตี 5
ลุยอย่างเดียวเลย
ลุยก่อนอย่างนั้นออกจากไซต์งานเนี่ยตี 5นี่หรือตี 4:30ออกแล้ว
ครับ
เพื่อให้ไปถึงไซต์งานลูกค้าก่อน6 โมงเช้า
อืม
ไปจอดรอที่หน้าโรงงานเขา
ครับ
พอถึงเวลา8 โมงทำงานเปิดให้เข้าแล้วก็เข้าไปทำงานได้เลย
อืมครับ
เพราะมันจะหาแรงงานยากนี่แล้วค่าแรงจะสูงมาก
ค่าแรงก็สูงมากด้วยนะครับอืม
สูงมากใช่ ถ้าค่าแรงคนงานเนี่ยถ้าต่ำกว่าถ้าวันหนึ่งต่ำกว่า300นี่ไม่มีใครทำนะสมัยก่อนนะ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นงานหนัก
งานหนักงานคือไม่มีเวลาคือ
ครับ ครับโอเคครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาเรามีลูกค้าที่ ไม่พอใจการใช้บริการของเราเนี่ยครับเราจะแก้ไขปัญหายังไงบ้างเวลาเขาโอ้โฮโทรมาว่าเราเลยว่าแบบลูกน้องทำงานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบรับมือลูกค้า
เราก็ขอโทษเขาคำแรกคือขอโทษก่อน
ครับ
ว่าลูกน้องผมทำอะไรบ้างที่ไม่ดี
ครับ
ทำผิดพลาดอะไรตรงไหนเราก็ต้องขอโทษลูกค้า ก็เคลียร์ลูกค้าก่อนตรงนี้เราต้องยอมรับว่าลูกน้องเราไม่ดีเราก็ต้องเรียกลูกน้องเรามาตักเตือน
ครับ
ครับแล้วต่อไปก็จะให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี
ครับ
ครับ
แล้วในอนาคตนะครับมีแผนขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้นไหมครับเพราะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวอาเซียนก็จะเปิดแล้วเนี่ยมี plan อะไรที่เราจะขยายกิจการกว้างขวางขึ้นไหมครับ
คือขยายเนี่ยคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกอะเรื่องแรงงานมันหายาก ถ้าแรงงานสมัยนี้ถ้าจบปริญญาโทปริญญาตรีมาเนี่ยไม่มีสามารถทำงานอย่างนี้ได้
ครับ
คืองานแรงงานอย่างนี้ต้องหาจากคนบ้านนอกมา
อืม
ชาวไร่ชาวนามาทำ
ครับ
คืออย่างกับพวกคุณเรียนจบมาเนี่ยปริญญาตรีเนี่ยไม่สามารถมาทำงานอย่างนี้ได้คืองานไม่มีกำหนดเวลา
ครับ อื ครับผม
ไม่ได้เข้าว่า8 โมงเข้านะ
ครับ
แล้วก็4-5 โมงเย็นคุณเลิกจบทำ8 ชั่วโมงจบ อันนี้ไม่มีเวลาแต่มันมีเวลามิดเลยว่า
ครับ เออ
กี่ชั่วโมงจบ
ว่าเรามันมีอะไรเกิดขึ้นตลอดนะ
ใช่
ปัญหา
บางทีลูกค้าโทรมาเนี่ยตอนเช้าไม่มีงานเลย8 โมงเนี่ยยังไม่มีงานลูกค้าจะโทรมาประมาณสัก11 โมงถึงเที่ยงเนี่ยเราก็ต้อง มีพร้อมให้คนให้ลูกค้าเลย
เออ ก็จะมีคน standby รอตลอด
standby ตลอดครับคืองานไม่ได้เป็นระบบว่าเข้าเป็นกะอย่างนั้นไม่ใช่
ครับ ครับ โอเคครับแล้วอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมุติมีน้องๆอยากทำธุรกิจ แบบนี้เหมือนกันเนี่ยมีคำแนะนำให้พวกเขาไหมครับว่า
มันต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน
ครับ
ถ้าคุณอยู่ๆคุณมาทำคุณทำไม่ได้
ครับ
มันต้องมาเรียนรู้เครื่องจักรมันมีหลาย
อ๋อหลายชนิดมากเลย
อย่างหลายชนิดครับน้ำหนักตั้งแต่100 กิโลถึง น้ำหนัก10,000 20,000 30,000 ตัน
ครับ
นะตั้งเรื่อง10 ตัน20 ตัน 30 ตันประมาณนั้น
อืม ต่างกันเป็นร้อยๆเท่าเลยครับ
ใช่ต่างเป็นร้อยเท่าครับ
อืม
คุณต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ฮะ
อ่า
เดี๋ยวต้องเริ่มเป็นอาจจะเป็นลูกน้องเขาก่อนเข้ามาศึกษา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ว่าระบบต้องทำยังไง
ใช่ ใช่
มีองค์ประกอบอะไรบ้างต้องติดต่อฝ่ายไหนบ้าง
ใช่ ถ้าอยู่ๆคุณจะมาทำเลย หนึ่งลูกค้าถามคุณคุณก็ไม่สามารถตอบลูกค้าได้ว่าเครื่องนี้เครื่องจักรแบบนี้คุณทำยังไงขึ้นทำยังไงลงเอาเข้าที่ยังไงคุณไม่สามารถที่จะตอบลูกค้าได้เลย
อืม ก็ ลำบากเลย <laughs> โอเคครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณนะเบิร์ตมากครับสำหรับวันนี้
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
Yeah. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem. All of my Dominicanos right there up on Broadway. Brought me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus. Driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my ties, sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from, hey, uh-huh,
Concrete jungle where dreams are made of.
yeah,
There's nothing you can't do.
yeah,
Now you're in New York.
uh-huh, uh-huh, uh-huh.
These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you.
No. Come on.
Let's hear it for New York, New York,
You welcome, OG. I made you hot, nigga. Catch me at the X with OG at a
In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes and I can take it if it's what I want to do. And I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. And I can tell just what you